สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้วาสนาพาลุยกับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้า พ้อกันกับบรรยากาศที่สวยงามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ทางล่างก็สิเป็นหมอกหลายแล้วจ้ะ ก็สิบ่ค่อยชัดปานใด ก็สิบ่เห็นนะจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า ติดตามกันเลยจ้ะพี่น้อง ไปลุยเก็บเห็ดนำกันจ้ะพี่น้อง มากับพ่อบ่าวเขียดคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
จ้ะ มากับสาวแพ้วพาไปกับบ่าวอีดพูนจ้ะ ย่างล่วงหน้าไปแล้วจ้ะพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสูดโอโซนนะพี่น้อง
ไปพี่น้อง ลุยบาดนี้
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกแรกของเฮาเนาะจ้ะ ก็เป็นเห็ดผึ้งแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาขาลายจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวงามๆ พี่น้อง อ่ะ พ่อบ่าวเขียดมาเก็บ มาเก็บเสียใจเด้เนี่ย สิเก็บก่อนเด้นี่
ติดเกียร์พี่น้อง ปวดละ โอ้ย
เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่า อีแม่ อีแม่ก็อย่าว่าพี่น้องดูหลายว่าซั่นว่า <laughs> มันติดปากเนาะจ้ะ ตาบ่ดีก็บ่แม่นเด้เนาะจ้ะ นี่ดอกน้อยๆ ก็เห็นอยู่น่ะ เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่แล้วออกอยู่นำกันนี่จ้ะพี่น้อง กับเห็ดตับ เฒ่าเบิดเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง
ไม้ทับมันอยู่
นี่ เห็นบ่น่ะ เอ้า
เนี่ยกระตาตั้งไว้หั่นดิ เอาไหม <laughs> นี่เห็ดน้ำหมากพร้อม โอ้ ตาตัวคู่
ต่างคนต่างเห็นแหละพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ญาติกันยัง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 แล้วพี่น้อง นี่เห็ดน้ำหมากพี่น้อง
โอ้ ดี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 
พุ่น
นี่ดอกหนึ่ง พี่
แล้วก็พุ่นเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง
เห็ดผึ้ง เรียกว่าผึ้งค่อยๆ ผึ้ง เห็ดผึ้งสิ
พูดอ่ะ อ้วนได้คู่แฝด
เอาใส่หน้าคนเบิ่งดู หน้าคนกับเห็ดผู้ใดใหญ่กว่ากัน <laughs> พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้อง เห็ดระโงก สามอัน นี่จ้ะ เอาบ่ได้เลย ดอกตูม เห็ดกอ งาม งามตัวนี้ บ่ทันเฒ่าดอก
บ่เฒ่า บ่เฒ่า
หมดลิ้นเด้อนั่นน่ะ
ใช่ละ
พุ่นน่ะแตกเงาๆอยู่
อีดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกงามๆเก็บ
ดอกบักไงครับโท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 ป่ะอันนี้ดอกนุ่ม
จีหน่อยก็มีเนาะ
จ้ะแตกตะปอแตะแปะอยู่
โอ้ยเท่าเบิดละ
พอแล้วพี่น้อง
หน้าขาว
หน้าขาว ขอนไม้ทับ
หญ้านี่บาดคนฝุ่นดอกนึงพุ่น
ที่ดอกนี่ดอกน้อยก็มีพี่น้อง
เอาดอกนี่ก้อนเพียง งามเนาะสิ
สวยๆเลยพี่น้อง
เถาเบิดแต่ดอกเดียวนั่นดีนี่ก็เป็นขอ่งเฮา
นี พ่อจะไหนพี่น้องเห็ดเพลิงเห็ดเพลิง
เห็ดผึ่งจ้า
เพิงคาไล
จักสิเถาหื้อบ่เถาเนี่ยสองดอก
เห็นแต่ขาเปื่อยเบิดเลย
โอ้ยขนาดตุ้มๆนี่ก็ยังเปื่อยเอาบ่ได้เป็นเสื้อซะเห็นบ่งามบ่น่ะ
ครับพี่น้อง
ผมนึงเอาพอบ่าวเขียดที่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันลีพี่น้องสองนาน
โอ้ยเนาะเก็บบ่เห็นติดอกหนึ่งหน้าขาวหน้าขาวสองดอก เห็ดหน้างัว เห็ดผึ้งเขา งามคัก เห็ดก่อ ก่อน้อย แกงหวานดีขนาดแต่พี่น้องเนี่ย หน้าขาว เห็ดน้ำหมาก ดอกงามเนาะพี่น้อง หน้าขาว พ้อทีละดอกบ่เป็นหมู่ทั้งเนี่ย โอ้ย นี่เด้อันหนึ่ง ปาด คืองามแท้ เห็ดหน้าขาวไหม สองดอก สองดอก ดอกบักใหญ่แท้ เอ้า
พี่น้องเนี่ย นั่น
ดอกนึง
พ้อทีละดอกพี่น้อง
มันเป็นฮ่มใหญ่ๆ อยู่เนาะ
โอ้ย คัก
นี่
ได้บ่พี่น้อง มึงดู โอ้ ดีอยู่
เห็นบ่
โอ้ ดีบ่ ใบไม้บังอยู่พี่น้อง
ดอกแดงเติงซึ่งแท้ ได้บ่นะ มันเฒ่าเลยติ โอ้ ทิ้งซะ
โอ้ เฒ่า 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 เฒ่า
โอ้ย อันนี้เฒ่า เฒ่าเบิดตัวนี้ นี่ หนึ่งดอก สองดอก
สองดอก
ได้สองดอก เฒ่าสองดอก
ดีพี่น้อง ใส่ได้
ข้าว ข้าวนะเห็นดีดี
โอ้ คือบ่เห็นซะนะ
บ่เห็นเนาะ เฮ็ดจั่งใด
บ่เห็น เอ้า ดอกหนึ่ง เผิ้งดำ หาหมู่มันก่อนอีกกันเด้อ หน้าขาว โอ้ ถึงข้ามพี่น้อง หน้าขาวงามๆ หลายดอกอยู่แต่มันเฒ่าเนาะ ถืกฝนหลายพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบ่แฮงดอก พอลิ่นๆ แต่ว่ามันเฒ่า เฒ่าเป็นสิบ ได้สองดอก ดอกหนึ่ง สองจุ่ม หมุนอยู่กอหญ้า สั่งว่ามันไข่เห็ดระโงกเนาะ ว่ามันไข่เห็ดระโงก <laughs> เห็ดปวก เห็ดปวกแม่ไม้ เอา
คู่แฝดพี่น้อง หน้าขาวคือเก่า นั่น
เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
บอกอีกแล้วพี่น้อง นั่น
เห็นอีกละ
เห็นอีกแล้ว อันนี้ดอกแวง
มันแสบเนาะ มันแสบละ แต่มันแสบ เห็ดก่อพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง อีกสองดอก สองดอก เห็ดผึ้งเขาจ้ะเนี่ย เห็ดผึ้งเขาขาเหลือง ปกติก็คือออกหลายเถอะ นี่คือออกหน่อยเถอะบุ พี่น้อง นี่คือผลงานของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งตับล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขา เห็ดหน้าแหล่ เห็ดก่อ เห็ดหน้าขาวจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับวาสนาพาลุยในเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เนาะ สิได้พ้อกันคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านละจ้า พุ้นจ้า บ้านอยู่ใต้เขาพุ้นน่ะ กว่าสิฮอดเด้อพี่น้อง แต่จั่งใดก็ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิพาลุย สาวแพ้ว บ่าวอีทถ่าแล้วจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านกันพี่น้อง อย่าเวียนหัวเลย แกง แกง